สุขสวรรค์มุ่งมั่นสันติสุข
ช่วยปลอบคุ้มปลุกขวัญให้หันษา
ร่วมบรรเลงเพลงไพเราะสนออุรา
เป็นสื่อพานำรักสามัคคี
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้พบกับผมครับนายนพดลสถาเป็นตัวแทนของสมาคมนะครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ และก็มาทำความรู้จักกับวงดนตรีวงหนึ่งครับ ซึ่งวงดนตรีวงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวงของผู้พิการทางด้านสายตาวงหนึ่งที่ถือว่ามีอายุที่ยาวนานมากเลยนะครับ รุ่นต่อรุ่นนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ สมาชิกส่วนใหญ่ของวงก็จะเป็นผู้พิการที่ผ่านการเรียนนะครับ ของโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนะครับ แล้วก็เข้าสู่สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้อยู่ที่สถานที่ของสมาคมด้วยนะครับ ผมก็คือตามป้ายเลยนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ในพระ อุปถัมภ์นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากน้องๆซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาชิกของวงนะครับ ซึ่งวงดนตรีวงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวงที่ยาวนานแล้วก็ผ่านมาหลายรุ่นนะครับ ชื่อว่าวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องๆนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยจะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับวงดนตรีวงนี้กันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อนดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับ Lady First กันก่อนดีไหม Lady First นะครับผมมีอะไรก็ให้ผู้หญิงไปข้างหน้าก่อนนะฮะ <laughs> Lady First นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านะชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ชื่อพิมพ์นภาค่ะ
น้องพิมพ์นภานะนะครับ น้องพิมพ์นภาเอ่อมีตำแหน่งอะไรอยู่ในวงสุขสวรรค์ครับ
ตอนนี้เป็นนักร้องหญิงของสุขสวรรค์ค่ะ
อ๋อเป็นนักร้องหญิงด้วย เป็นนักร้องหญิงนี่ร้องเพลงผู้ชายได้ไหม
เออ <laughs> ก็คงได้
ก็คงได้เนาะเป็นบางเพลงเนาะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อแสดงว่า เสียงเพราะนะ
อืม
เพราะว่าฟังจากน้ำเสียงเนี่ยเป็นคนเสียงหวานเสียงเพราะน่าจะเป็นเสียงเพราะนะเขาก็ เลือกนะครับผู้ที่มีเสียงเพราะมาเป็นนักร้องได้นะจ๊ะนะครับ ท่านต่อไปนะครับน้องผู้ชายบ้างสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้านะครับชื่ออะไรครับ
ครับ อ๋อ ธเนศครับผม
ชื่อธเนศเนาะชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อเอกครับ
และมีบทบาทหรือว่ามีส่วนในวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรครับ
อ๋อ เป็นมือกีตาร์คอร์ดครับปกติ
มือกีตาร์คอร์ด
ครับ
อุ้ยแต่มือกีตาร์คอร์ดนี่ก็เสียงดีนะ
อ๋อ ครับ
นะเสียงหล่อเนาะ
ครับ เสียงก็พอได้อยู่ครับผม
นะครับผม เสียงหล่อด้วยแล้วก็ทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายนะก็เขาเรียกว่าน่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับเนาะเดี๋ยว พี่นะพี่นพเราขออนุญาตเรียกพี่นพแล้วกันเนาะขอจะขอให้น้องน้องพิมพ์กับน้องเอกเนาะพาพวกเรานะครับพาท่านผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับผม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับวงดนตรีสุขสวรรค์กันตอนนี้นะครับเราได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นะครับชั้นสองของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสากลตาบอดภาคเหนือครับเราอยู่กันที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นห้องสตูดิโอของวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับพอพูดถึงเรื่องวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยน้องพิมพ์นะครับว่าในวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ท่านครับ
สิบสองค่ะ
สิบสองท่านแล้วเป็นผู้หญิงกี่ท่านแล้วผู้ชายกี่ท่านครับ
ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายอีกสิบคนค่ะ
อ๋อแสดงว่าผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยนะเนี่ย
อืมใช่ค่ะประชากรผู้หญิงหายาก <laughs>
อ๋อประชากรผู้หญิงหายากนะครับและอยากจะถามน้องเอกก็แล้วกันนะครับว่าวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยมีรูปแบบของการเล่นดนตรีเนี่ยกี่รูปแบบครับ
อ่าทางวงเราก็จะมี <coughs> มีทั้งสองรูปแบบนะครับ
สองรูปแบบ
ครับมีทั้งสากลแล้วก็มีทั้งอ่าดนตรีพื้นเมืองหรือว่าเป็นดนตรีอ่าพื้นบ้านแต่ละภาคแต่เผอิญว่าเราเป็นอ่าทางภาคเหนือก็จะมีดนตรีพื้นเมืองนะครับ
อืม ครับแสดงว่าแล้วนักดนตรีมีสิบสองท่านเนี่ยจะพอเล่นดนตรีทั้งหมดเหรอครับ
ครับ อ๋อพอครับเพราะว่าอ่าแต่ละคนที่ที่เราคัดสรรมาเนี่ยก็สามารถเล่นดนตรีได้ทั้งสองรูปแบบก็คือเล่นดนตรีพื้นเมืองได้นะครับแล้วก็เล่นดนตรีสากลได้ด้วยนะครับ
<laughs> อ๋อถือว่าเป็นเขาเรียกว่าใช้บุคลากรได้อย่าง
อ่าได้คุ้มค่า
คุ้มค่าและครบถ้วนจริงๆนะครับแล้วเวลาที่เราเล่นดนตรีกันเนี่ยเราจะเขาเรียกว่ามีการออกไปเล่นข้างนอกหรือว่ารับงานข้างนอกยังไงครับ
ครับ อ่าก็รับได้สองรูปแบบเหมือนกันครับทางวงเราก็จะมีมีรับงานอีเวนต์หรือว่างานเลี้ยงทั่วไปก็จะเป็นอ่าเครื่องดนตรีสากลนะครับแล้วก็จะมีแปลกกว่าวงอื่นๆหรือว่าอ่าแหวกแนวกว่าวงอื่นๆนิดนึงก็คือของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องเป่าด้วยนะครับแตกต่างจากวงอ่าผู้พิการทางสายตาทั่วไป
ครับ อื
หน่อยหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือมีเครื่องเป่านะครับก็จะเป็นรับงานเป็น
ม
combo เป็นวงลูกทุ่งทั่วไปนะครับ
ครับ
ครับส่วนอ่าทางด้านวงดนตรีพื้นเมืองนะครับก็จะเป็นแบ่งเป็นสองอ่าสองรูปแบบนะครับก็จะมีทั้งอ่างานมงคลแล้วก็งานอวมงคลนะครับก็จะเป็นงานบวชงาน
ครับ อืม
งานอ่างานศพอะไรเงี้ยนะครับครับหรือว่างานอ่างานอ่าที่เสียชีวิตคนเสียชีวิตนะครับครับเป็นวงแห่มีทั้งอ่าแห่แบบดนตรีพื้นเมืองแล้วก็แห่ประยุกต์ด้วยนะครับครับแห่ประยุกต์ก็คือหมายความว่าอ่ารวมทั้งเครื่องดนตรีสากลแล้วก็รวมทั้งเครื่องดนตรีพื้นเมืองเล่นด้วยกันนะครับ
ครับ อืม อ๋อแสดงว่ามีแบบผสมผสานด้วยหรือว่า
อ่าใช่ครับ
ท่านใดที่ต้องการแบบเฉพาะสากลเราก็มีให้นะ
ครับ อ่าใช่เฉพาะสากลเราก็มีให้
หรือว่าอยากจะแบบเพิ่มให้มีเครื่องเป่าให้เหมือนกับว่าเป็น
อ่า อ่าเป็นวงดนตรีลูกทุ่ง
วงดนตรีที่แบบคอมโบสมบูรณ์แบบเราก็จัดให้ได้
ได้ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของวงดนตรีไทยไทยแท้ก็มีแล้วก็ไทยพื้นเมืองก็มี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมถือว่าเป็นวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยเป็นวงดนตรีที่ มีบุคลากรนักดนตรีนักร้องที่มีความสามารถถ้าอย่างนั้นน้องพิมพ์ก็สามารถที่จะร้องเพลงไทยดงไทยเดิมได้ด้วยใช่ไหมครับ ถ้าถึงเวลาต้องเล่นดนตรีไทยนี่ต้องเอื้อนเอิงเงยได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ก็คงต้องได้แล้วล่ะค่ะ
<laughs> นะครับผมเมื่อกี้เราได้ทำความรู้จักกับระบบนะครับแล้วก็รูปแบบของการเล่นดนตรีแล้วก็การเขาเรียกว่าออกไปเล่นดนตรีข้างนอกของวงดนตรีสุขสวรรค์กันแล้วเนาะวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของทางรายการนะครับที่เรามาตรงกับวันที่เขาซ้อมดนตรีกันพอดีใช่ไหมครับวันนี้มีซ้อมดนตรีใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะนะครับเราก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยนะครับมาทำความรู้จักกับวงดนตรีสุขสวรรค์มาทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นกว่านี้ครับท่านผู้ชมอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับไปทำความรู้จักกับวงดนตรีสุขสวรรค์พร้อมๆกับผมเลยครับเชิญครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง คนงามที่มาคอยจองน้องเจ้า ยามเหงาก็คอยปกป้องพ้องภัย ยามตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ใจพี่นั้นก็เอียดยินชื่น
เจ้าละนะ ก็เป็นอย่างน้ำบัว เจ้า ก็เป็นอย่างน้ำบัว เจ้าละน้อง ตะเวนพวมสิตกดิน นกกาบอยบินสู่ลงรัง แต่สมหางจองสิออกจากหัง โตแกงขอตำไปเที่ยว
และนั่นก็คือบรรยากาศของวงดนตรีสุขสวรรค์ครับที่วันนี้ทางรายการของเราได้พาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสกับ วงดนตรีผู้พิการทางด้านสายตา แล้วก็เป็นวงดนตรีที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในวงการวงดนตรีคนพิการไทยนะครับของที่ชื่อว่าวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับน้องเอกกับน้องพิมพ์เป็นอย่างมากเลยที่มาแนะนำวงดนตรีของพวกเรานะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับน้องพิมพ์น้องพิมพ์ อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ทุกๆท่านช่วยติดตามพวกเราทาง Channel YouTube วงดนตรีสุขสวรรค์แล้วก็เพจ Facebook วงดนตรีสุขสวรรค์เพราะว่าเดี๋ยวเรามีวิดีโอใหม่ๆ มีเพลง cover ใหม่ๆ เข้ามาอยากให้ฝากทุกคนช่วยติดตามพวกเราด้วยค่ะ
อืมนะครับ มีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ครับ แล้วกลับมาฟังฝั่งของน้องเอกบ้างนะครับถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราเนี่ยครับอยากจะให้วงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมสร้างความประทับใจในกิจกรรมของพวกเขาหรือว่าอยากจะจ้างพวกเราไปเล่นเนี่ยสามารถติดต่อได้ในช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าก็มีหลายช่องทางเช่นกันครับก็อย่างเช่น ช่องทางหลักก็จะมีอ่าติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้นะครับอย่างเช่นอ่าเพจของวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับอ่าแล้วก็มีเบอร์โทรให้นะครับทางด้านเบอร์โทรศัพท์ก็จะมีสองเบอร์ด้วยกันนะครับก็จะมีศูนย์
ครับ
แปด หก หก ห้า แปด เก้า เก้า ห้า เก้านะครับ และ ศูนย์ แปด หก หก ห้า แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ศูนย์ แปด หก หก ห้า แปด เก้า เก้า ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด หก หก ห้า แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับฝาก ติดตาม ไลฟ์จากของวงดนตรีพวกเราด้วยแล้วกันนะครับอของวงสุขสวรรค์นะครับจากสตูดิโอตรงที่เรานั่งตรงนี้นะครับ
อื ม ครับ
ครับก็จะมี ทางด้าน Facebook Live นะครับให้ติดตามรับชมและรับฟังกันนะครับ
มีแบบไลฟ์สดเล่นดนตรีให้ฟังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับก็จะมีผลงานเพลง cover ดีๆเพราะๆจากศิลปินต่างๆนะครับ
อื
ในทีมงานที่จะมาร้องเพลงให้หลายๆคนที่สนใจหรือว่าท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ม พูดแล้วฟังแล้วเนี่ยก็อยากจะ รับฟังวงดนตรีสุขสวรรค์อยากจะฟังเต็มที่เลยแล้วก็ผมในฐานะเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ของคนดูนะคนดูแล้วก็คนที่ติดตามวงดนตรีสุขสวรรค์เนี่ยก็จะติดตามผลงานของวงดนตรีสุขสวรรค์ตลอดเลยนะครับเนาะยังไงแล้วฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องเอกและน้องพิมพ์มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับน้องเอกน้องพิมพ์
ครับ ครับ
นะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ที่มาแนะนำวงดนตรีสุขสวรรค์ให้กับพวกเราได้ทราบนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมกับวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ทางรายการแล้วก็พวกเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ